อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เช้านี้พ่อพงษ์ได้ทำการริดใบผักหวานป่านะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ เราจะทำการริดเป็นชุดเป็นชุดนะครับ เพื่อว่าเราจะมีผักหวานป่าได้กิน ทุกอาทิตย์นะครับ เรามาดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ พ่อพงษ์ก็ได้ทำการริด ใบ ผักหวานป่านะครับนี่ครับโน้มต้นด้วยนะครับ นี่โน้มต้นยาวไปครับนี่ นะครับใบครับนี่อันนี้คือต้นผักหวานป่าอันนั้นด้วยนะครับนี่ หลายต้นเลยนะครับ อยู่ทางนี้ก็มีนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็ทำการริดใบเรียบร้อยนะครับนี่ รอสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะได้แกงผักหวานป่าแล้วครับ คราวนี้พ่อพงจะพาไปดูฝั่งทางนู้นนะครับ นี่ นี่ บริเวณนี้ก็มีนะครับ ผักหวานป่านี่ต้นนี้นะครับพ่อพงก็ทำการโน้มเห็นไหม โน้มต้นนะครับนี่ เพื่อว่ามันจะได้เก็บง่ายนะครับแล้วก็ตัดยอดนะครับใบก็เอาทิ้งทำปุ๋ยนะครับ นี่ นี่นะครับ คราวนี้พ่อพงจะพามาดูอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็คือผักหวานอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งชาวบ้านแถวๆนี้เขาจะเรียกว่า ผักหวานดงนะครับนี่ครับผักหวานดงหรือผักอีน้อยนางแหนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมอยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมแล้วก็ได้ดูกันนะครับ ผักอีน้อยนางแหนนี่คืออะไรนะครับผมเองก็เพิ่งมารู้จัก ที่กาฬสินธุ์นะครับเพราะก่อนหน้านี้อยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยผมเองไม่รู้จักนะครับว่าผักอีน้อยนางแหนเนี่ยคืออะไรนะครับพอดีคุณป้าข้างบ้านนะครับนี่ บ้านหลังสีส้มๆนะนะครับนะ หลังสีส้มๆหลังคาเขียวๆนั่นแหละนะครับ เขาเอามาให้ผมหนึ่งต้นนะครับ เอาให้ผมมาปลูกบอกว่าเป็นผักหวานดงนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยกิน คุณป้าบอกว่าอร่อยมากนะครับ ก็ผมก็ได้เอามาปลูกไว้ต้นหนึ่งนะครับ คราวนี้เอามาปลูกแล้วผมก็ขยายพันธุ์ตอนนี้ได้เยอะแล้วครับ อ่า ได้เยอะนะครับ ได้หลายต้นแล้ว ผักหวานดงของคุณป้าที่บอกเนี่ยนะครับ ชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกเรียกกันก็คือ ผักอีน้อยนางแหนนะครับ ผักอีน้อยนางแหน ถ้าเป็นอ่า ภาษากลางนะครับ เขาจะเรียกว่า ดอกคลุยนะครับ นี่ครับ นี่คือดอกนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่มันเป็นผลเล็กๆล่ะครับ นี่ผลเล็กๆนะครับ ผลเล็กๆนี่แก่แล้วจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เมล็ดมันก็จะแตก แตกแล้วมันก็จะหล่นลงตามพื้น แล้วมันก็จะเกิดใหม่นะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับ ดูดอกนะครับ นี่ดอก นี่ครับ อันเนี้ยคือดอกนะครับ เขาเรียกว่าดอกคลุยนะครับ ท่านผู้ชม อ่า รากนี้นะครับ โบราณเขานำไปต้ม ไปต้มบำรุงน้ำนมนะครับสำหรับ อ่า แม่ลูกอ่อนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ วันนี้ผมพามาเก็บผักอีน้อยนางแหนวิธีเก็บก็เก็บเหมือนผักหวานนี่แหละนะครับ เราลิดเอาเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นี่ครับเนี่ย มันแตกอย่างเงี้ยเราก็ลิดเอานะครับ เมื่อวานนี้มีอ่าคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาเขาก็ขอเก็บไปนะครับ นี่ อันนี้ผมก็จะเก็บไป อ่ารับประทานนะครับ ท่านผู้ชม การรับประทานเราก็สามารถเอาไปลวกเอาไปนึ่งนะครับ เป็นผักกินกับน้ำพริกเราได้นะครับ หรือว่าเอาไปแกงคั่วนะครับ ใส่เนื้ออย่างเงี้ยครับ หรือว่าเอาไปแกงคั่วใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมนี่ยอดอ่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ ให้ดูยอดอ่อนๆนะครับ นี่ ทำกินได้หลายอย่างนะครับ อร่อยมากนะครับ ท่านผู้ชมรสชาติเหมือนผักหวานนี่แหละนะครับ เหมือนผักหวานป่าทั่วๆไปยอดจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ได้กินเยอะกว่าด้วยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ผมชอบมากนะครับ ผักอีน้อยนางแหนนี่ครับ ผมจะเก็บนะครับ ผมจะเก็บแล้วผมจะแต่งกิ่งนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยที่ผมเก็บเนี่ยในวิธีเก็บเราก็ลิดใบอย่างเงี้ยครับลิดใบเหมือนเราเก็บผักหวาน เหมือนเราเก็บผักหวานอ่าป่านั่นแหละครับ แล้วผมก็จะแต่งกิ่งนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ยอดอวบๆอย่างเงี้ยนะครับ กินได้หมดเลยนะครับ นี่ ผมก็จะเก็บ นี่นะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ นี่ดอกก็ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยดอกเห็นไหมครับ นี่มันร่วงลงแถวนี้เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่นะครับ ยอดอวบๆเห็นไหม นี่ครับ ผักอีน้อยนางแหนเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อร่อยมากนะครับ เอาไปแกงคั่ว ใส่เนื้อใส่ไก่ นะครับ ใส่อะไรก็ได้ครับ ท่านผู้ชม กินง่ายครับกินกับน้ำพริกเอาไปลวก นะครับเอาไปแกงใส่เห็ดเหมือนเราแกงผักหวานเนี่ยครับแกงใส่ไข่มดแดงอย่างเงี้ย ได้หมดเลยท่านผู้ชม เขาเรียกว่าอีน้อยนางแหนนะครับเห็นไหมดอกครับ นี่ครับ นี่ ครับ นี่นะผมจะพาเก็บนะครับบ้านเรามีเยอะมีหลายต้นนะครับนี่ข้างบน เห็นไหมเดี๋ยวผมก็จะแต่งกิ่งให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับส่วนกิ่งนะครับการขยายพันธุ์เนี่ยเราสามารถตอนได้นะครับตอนกิ่งหรือว่าเวลาเราตัดแต่งกิ่งแล้วเราก็เอาไปชำได้นะครับท่านผู้ชมเอากิ่งเนี้ยนะครับไปชำได้ นะครับการขยายพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์จากเมล็ดนะครับเมล็ดที่แก่แล้วเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับให้ดูนะครับ นี่นะครับคือเมล็ดอ่อนนะครับตอนนี้มันยังเขียวอยู่ถ้าเกิดแก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับคราวนี้อ่าเวลามันโดนเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับเวลามันแก่จัดมันก็จะแตกออกกระจายนะครับ นี่เป็นการขยายพันธุ์อีก ทางหนึ่งก็คือ ด้วยเมล็ดนะครับนี่เราตัดกิ่งชำ ได้ท่านผู้ชมนี่นะ นี่เก็บนี่ครับยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้ฝนมาแล้วนะครับเราก็ สนุกกินนะครับผักไม่ว่าจะเป็นผักหวานป่าผักหวานดงแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอ่าข้างในบ้านนะครับ อยู่ข้างบ้านเราก็มีนะครับนี่ นี่ครับ นี่ นี่แหละต้นแรกๆเลยที่ คุณป้าข้างบ้านเอามาให้ปลูกก็คือต้นนี้ครับนี่ อันเนี้ยครับคือต้นแรกนะครับที่ ที่คุณป้าเอามาให้ปลูกนะครับนี่ ยอดอ่อนๆอวบๆนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหม เนี่ยอ่อนๆอวบๆเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ นี่นี่ถ้ามันแก่แล้วมันก็จะแตกออกอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยผลแก่แล้วมันก็จะแตกออกแล้วก็มันจะร่วงแถวนี้แหละ แล้วมันก็จะเกิดใหม่ นี่ นี่เราก็จะแต่งกิ่งพวกนี้เอาไปชำนะครับท่านผู้ชม นี่ยอดอ่อน เห็นไหมครับ นี่ครับ ยอดอ่อนอีน้อยนางแหนนะครับนี่ครับ นี่ ครับ ยอดสวยๆนะครับ นี่ถ้ามันหล่นลงมาแล้วมันก็จะเกิดแถวๆนี่เนี่ยเห็นไหมครับนี่ต้นเล็กมันที่มันเกิดเห็นไหม นี่ครับคือต้นเล็กที่เกิดเนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันก็จะเกิดมันร่วงแล้วก็จะเกิดแถวๆนี้แหละ นะครับเมล็ด นะครับอยู่หลังบ้านนู่นก็มีนะครับมีหลายต้นนะครับอยู่หลังบ้านอยู่ที่สวนนู่นก็มี นะครับอันนี้ก็คือผักอีน้อยนางแหนหรือว่า ดอกคลุยนะครับที่บ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ นี่ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะเก็บแล้วก็จะทำการแต่งกิ่งไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วกิ่งที่พ่อพงษ์แต่งเนี่ยพ่อพงษ์ก็จะชำไว้นะครับ จะเอากิ่งที่แต่งเนี่ยไปชำไว้ นี่ครับให้ดูเมล็ด นี่ดอกคลุยนะครับ นี่ครับนี่ดอกอ่อนก็ประมาณนี้ครับ ดอกคลุยนะครับท่านผู้ชม หรือว่าผักอีน้อยนางแหนหรือว่าชาวบ้านเราก็จะเรียกว่า ผักหวานดงนะครับนี่ครับ น่ารับประทานมากครับยอดใหญ่ๆอวบๆนะครับยอดอ่อนๆนะครับ วันนี้พ่อพงก็จะทำการเก็บนะครับท่านผู้ชมเก็บแล้วก็จะเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกนะครับ นะครับนี่ เราก็จะแต่งกิ่งนะครับนี่จะตัดเอากิ่งแบบนี้นะครับเอาไปชำนะครับนี่ กิ่งที่เป็นสีน้ำตาลแก่ๆเนี่ยเอาไปชำ นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ